สวัสดีครับ มาพบกับ PEENHUTT นะครับ กับช่อง PEENHUTT THE SKY นะครับ วันนี้ก็มีเกมนะครับมาใหม่ในวันนี้นะครับ ชื่อว่าเกม ก็เป็นแนวตะลุยด่านนะครับ มีตัวละคร 3 ตัวนะครับ โมนบราวน์แล้วก็โคนี่นะครับ แต่มีชุดตัวละคร หลายชุดนะครับ เมื่อเช้าลองเล่นดูก็สนุกอยู่นะครับ ถ้าชอบก็ลองไปโหลดกันมาดูนะครับ เมื่อกี้เพิ่งลองเล่นด่านหนึ่งครับ เดี๋ยวเราลองมาเล่นซ้ำดูก่อน เครื่องนี้ก็เป็นไอดีของน้องนะครับ เอามาลองเล่นดูนะครับ แต่หนึ่งคงยังไม่ต้องใช้เพื่อนนะ คิดว่าเน็ตก็ต้องน่าจะแรงพอสมควรนะครับ เพราะเขาจะโหลด นานๆหน่อยลงหน่อย มาแล้วครับ ก็จะใช้ตัวนี้เดินนะครับ แล้วก็ ให้แตะตรงที่ตัวศัตรูนะครับ แล้วเวลานี้ก็เลื่อนตรงมาตรงนี้เดินครับ แล้วก็ตีก่อน ถ้าเล่นผ่านไปแล้วก็จะสามารถเล่นอัตโนมัติได้นะครับ ให้แตะไปที่ตัวศัตรูนะครับ ถ้าจะเลื่อนก็ตรงไปครับ ใช้โปรแกรมอัดนะครับ โปรแกรมอาจจะทำให้แหลกนะครับ แต่ตัวจริงของเกมนี้ไม่แหลกนะครับ นี่ครับ แตะตัว แตะลงไปตัวศัตรูนะครับ แล้วก็จะมีของให้เก็บ ก็จะมีบอสนะครับ เราสามารถข้ามได้นะครับ แต่ตัวนี้ก็จะเป็นท่าไม้ตายหรือว่าเป็นของนะครับ ถ้าชอบลองไปโหลดมาเล่นกันดูนะครับ ครับ สำหรับการติดตามดูนะครับ